สวัสดีค่ะอวนลากปลาด่างกักกั้นล้อมปลาเพื่อหว่านแหนะคะ ของเข้าแล้ววันนี้เข้าครบไซส์ครบทุกขนาดนะคะ วันสองวันที่แล้วของหมดคนงานทำไม่ทัน ใครต้องการนะคะด่างกัก จะมี3เซน4เซนนะคะ ก็รีบทักเข้ามาหรือสนใจเป็นอวนลากปลา อวนลากปลาของเราก็จะมีตั้งแต่ขนาดตา2เซน ถึง6เซน2เซน2เซนครึ่ง3เซน3เซนครึ่ง4เซน5เซน6เซนของเข้าครบทุกไซส์ หรือสนใจจะเป็นแหเอ็นปอนนะคะ เราก็มีเอ็นปอนเอ็นเกลียว แหด้ายทอโรงงานเกรด A หรือจะเป็นแหเอ็นบิดที่เพิ่งมีเข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้มีของพร้อมส่งมีครบทุกขนาด อ่ะ เดี๋ยวทางร้านขอเวลาเช็คของ เอาอวนลงสักครู่นะคะ สนใจนะคะอวนลากอวนล้อมก็ทักเข้ามา มีพร้อมส่งค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางหน้าบ้าน ร้านชลิตาการค้า หรือจะเข้ามาเลือกที่ร้านก็ได้นะคะ พิกัดขายแห ร้านชลิตาการค้าแหอวนปีกส่ง ร้านเราก็ติดกับถนนสายเอเชีย หมายเลข 32 ค่ะ เข้ากรุงเทพ กิโลเมตรที่ 123 บวก 400 พื้นที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนะคะ ร้านเราอยู่ติดกับทางเลยมาง่ายค่ะ วันนี้ไม่ได้ตั้งหน้าร้าน นี่ค่ะ สนใจเข้ามาแวะชมนะคะ เลือกซื้อเลือกหาแหเอ็นแหด้ายอวนลากอวนล้อมเข้ามาได้เลย ของที่อยู่บนชั้นนี่ทุกผืนเช็คสินค้าแล้วนะคะ สินค้าก่อนส่งสินค้าพร้อมใช้ทั้งหมดเลย แวะเข้ามาเลือกได้ค่ะ บางทีทางร้านติดธุระหน้าร้านไม่ได้เปิด แต่ถ้าแม่ค้าอยู่สามารถขายให้ได้หมดค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาของลงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ